วันนี้คงมาฐานะแขกนะครับนะฮะ แล้วก็ ตั้งใจมานะครับ เพราะว่ามาด้วยความภูมิใจสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือภูมิใจใน brand ambassador คนแรกของ Tecnogas นะครับ ผมคุณนุ้ยเนี่ยเจอกันอยู่เป็นระยะระยะ แต่ว่ามักจะเห็นคุณนุ้ยเป็น MC ซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับในพิธีการต่างๆ ก็ชื่นชมโดยส่วนตัว แล้วก็พอทราบว่าไปเป็นแบรนด์ของ Tecnogas เนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ผู้บริหารตัดสินใจถูก
อุ้ยขอบพระคุณค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่มาจากข้างใน นะการเป็น Ambassador นี่สำคัญนะครับ เพราะนี่คือหลักคิดของการเลือก brand Ambassador ที่สำคัญ นะครับ มันเป็นจิตวิญญาณ เป็นประสบการณ์ เป็นสิ่งที่ออกมาจากใจไม่ต้องมีสคริปต์นะครับ มีประสบการณ์ที่แท้จริง นะครับ ผมอันนี้เป็นความภูมิใจกับ brand ambassador คนแรกนะโดยยิ่งคุณนุ้ยนะครับ ผมว่าอาจต้องผูกสัญญาหลาย ๆ ปีมั้งเนี่ย
อุ้ยสาธุค่ะ
<laughs> นะครับ แล้วก็สิ่งที่สองครับก็มาภูมิใจกับลูกๆนะครับที่มารับช่วงบริหาร ซึ่งก่อนที่ผมจะเข้าสู่การเมืองเนี่ย ผมก็เป็นผู้ที่ปลุกปั้นแบรนด์ Tecnogas มานะครับ จากยอดขายประมาณ 40-50 ล้าน จนวันนี้ยอดขายเป็นพันล้านเนี่ย ก็ เป็นสิ่งที่ เมื่อเข้าสู่การเมืองแล้วก็มอบให้ลูกๆทั้ง3คนช่วยกันบริหารนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความ รู้สึกภูมิใจนะครับในสิ่งที่เขารับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ generation to generation นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทางบริษัท Signature Brand ที่เป็น ผู้ดำเนินการเรื่อง Tecnogas Brand เนี่ย เราได้เน้นอยู่เสมอนะครับว่าเราจะต้องนำสิ่งที่มีความสุขให้กับครอบครัวทุกครอบครัว และเราจะสร้างสรรค์สินค้า สร้างสรรค์การสร้างสังคมที่ดีร่วมกันไปด้วยซึ่งวันนี้ดีใจกับทาง Gourmet Magazine ด้วยนะครับ ผมชื่นชมในการสร้างเชฟ เมื่อสมัยผมดูแลกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคุณนุ้ยคนเจอกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ผมบอกว่าโอกาสของอาหารไทยในตลาดโลกเนี่ยใหญ่มาก เมื่อย้อนหลังไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมไปเปิดตลาดต่างประเทศเรื่องอาหารไทยเนี่ย เรามีปัญหามากกับเรื่องเชฟ เพราะว่าร้านอาหารไทยเนี่ยเป็นที่นิยมของคนต่างชาติ แต่ปัญหาคือเชฟไม่มี เพราะว่าเราสร้างเชฟไม่ทัน หลายปีมาแล้วผมเคยคิดจะสร้างเชฟตั้งแต่อยู่กระทรวงพาณิชย์นะครับ การสร้างเชฟเนี่ยคือการสร้างอนาคตลูกหลานเรา ทีนี้หลานชายผมจบวิศวะจุฬา เรียนจบมาแล้วไม่ทำอะไรเลยครับ ไปเรียนกอร์ดองเบอร์ เพื่อจะมาเป็นเชฟ นี่คืออาชีพใหม่ที่เป็นทั้งโอกาสในการทำธุรกิจในประเทศ เป็นทั้งโอกาสของการที่เอา ร้านอาหารไทยสู่ตลาดโลก ซึ่งยังมีโอกาสมหาศาลนะครับ น้องๆที่เข้ามาในวันนี้ ผมว่ากำลังสู่เส้นทางของโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากทั้งในประเทศ และผมเชื่อว่าร้านอาหารไทยในต่างประเทศคือเป้าหมายที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะฮะ ไม่ว่าใครจะบริหารต่อไปก็ตามเนี่ย ผมได้ฝากนโยบายไว้เสมอว่าต้องสร้างร้านอาหารไทยให้ไปทั่วโลกให้ได้ แต่ร้านอาหารไทยจะไปไม่ได้ครับ ถ้าเราขาดผู้สนับสนุน นะครับไม่ว่าจะเป็นนิตยสารดีๆนะผู้ประกอบการที่อยู่ในเขาเรียกว่า value chain ของมันทั้งหมดนะครับ ตัวผู้ผลิตวัตถุดิบต่างๆนะครับ ผมว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะพาประเทศไทยที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ของอาหารไทย ที่ทุกคนภูมิใจไปทั้งโลกนะครับ วันนี้คงมาด้วยสองความภูมิใจครับ แล้วก็ดีใจที่เห็นผู้บริหารชุดปัจจุบัน ยังได้สืบสานสิ่งที่ตั้งใจทำดีใจที่เห็นนิตยสารดีๆนะครับ ผมเป็นแฟนของ Gourmet Magazine มายาวนานนะครับ แล้วก็ได้ติดตามรู้จักคุณพ่อดี คุณพ่อเป็นคนมีคุณภาพมากอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้สร้างสิ่งดีๆไว้ และสุดท้ายขอบคุณคุณนุ้ยนะครับ ไม่ใช่ขอบคุณที่เป็น Brand Ambassador
ค่ะ
ขอบคุณที่มาสร้างสิ่งดีๆให้กับ พวกเราชาว Tecnogas ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ